อยากลอกซะหน่อย
ฉันอยากออกไปเที่ยว ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยกายปล่อยใจไปกับสายลม
ทำไมนะ
กับทิวเขาสูง เดินไปด้วยกันฝันถึงวันใหม่ที่เราได้ลอง เที่ยวไกลกันเถอะ ไปสุดขอบฟ้า ทิ้งความวุ่นวายไปไกลๆท้องฟ้าเปิดแสงแดดอุ่นมือจับมือกันเราพากันไป ไม่มีแผนไม่มีเวลา แค่เราและสายลมโอ้ โอ้โอ้
ตรงที่เขาถ่ายใช่
โอ้โอ้
ฮะ เปิดเลย
เที่ยวไกลกันเถอะ
ลมไม่ดีว่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน นัทนุ้ยตะลอนแอ่วทริปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะ
เย้
เราอยู่ที่จุด ชมวิว <laughs> เนินนางพญาค่ะ
ดูทะเลด้านหลัง
สวยงามมากทะเลด้านหลัง
ทะเลด้านหลัง
แล้วบรรยากาศวันนี้เราไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ
เป็นสีเข้มๆ ไม่ร้อนเลย
มีฝนปรอยๆมีฝนปรอยๆแต่ เราก็จะได้น้ำทะเลที่ไม่สีฟ้าเท่าไหร่
ก็ไม่เป็นไรมันเป็นช่วงมรสุมเนาะน้ำทะเลก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเราไป ใช่มันเป็นช่วงมรสุมเอาจริงๆทริปนี้นะเราแบบปุ๊บปั๊บทัวร์เลยแหละทุกคน เหตุเกิดจากที่เราอยากกินทุเรียน ไปกันจันทบุรี เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวสวยๆ ไปกันค่ะ
มีทุเรียนด้วย
เที่ยวไกลกันเถอะ ไปสุดขอบฟ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนางพญาตรงด้านซ้ายจะเป็นเจดีย์กลางน้ำนะเดี๋ยวพาไป ด้านหลังตรงที่จอดรถนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟเนาะ นี่ครับก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมนะ ทะเลสี
น้ำจะไม่ค่อยสีฟ้าเท่าไหร่นะคะเพราะเนื่องจากฝนพายุ
มันมีพายุอะเนาะไปเราไปดูข้างบน
อันนี้ยังดีนะสีออกฟ้าๆนี่เขียวๆตรงนู้นน่ะเหมือนน้ำโขงเลย
สีเข้ม ฝนตกปล่อยๆตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ก็ข้อดีก็คือมันไม่ร้อนไง มันก็ไม่ร้อน ถ้าไม่งั้นแดดจะร้อนมากถึงบอกว่าให้ทากันแดดมาเยอะๆเราไม่ได้ซื้อกุญแจมาล็อกนะ
ล็อกอะไรอ๋อ
มีทุกที่นะ นี่ บรรยากาศครับ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นไหม ตรงนั้นเป็นถนนเลียบทะเล สวยมาก
เราต้องขับลงแล้วก็ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ใช่ ไม่ขับย้อนมา
ไม่หมายถึงว่าถ้าจะให้ ได้วิดีโอที่สวยไง
อ๋อ เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงแหลมกัน รักไหม บรรยากาศดีมากเลย ถ่ายรูปกันดีกว่า
เราไม่ได้มาเที่ยว เขามีหวยจิ้มจุ่มทุกคน หวยจิ้มจุ่มในหม้อ เราจะมากินจิ้มจุ่มกันที่ตรงนี้เขาจุดชมวิว
เนินนางพญา
เนินนางพญาค่ะ เราจะมาจิ้มจุ่มกัน เดือดแล้วแหละตอนเนี้ย
เดือดแล้ว
เดือดโบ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 เลย นี่ดูข้างใน ข้างในมันเป็นแบบนี้ นี่ แล้วคราวนี้เราก็มันมีสีเราก็จะชอบนะเรานุ้ยชอบสีเขียวนุ้ยจะเอาสีเขียวนะทุกคน โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว มันกิ้งแบบนี้นี่เราจะเอา <laughs> เราไม่เอาต่อ นุ้ยไม่ให้ดูด้วยนะ นุ้ยจะกลับไปแกะที่บ้าน ไปแล้ว ไว้ลุ้นกัน
ถึงเวลาเติมพลัง เอาเข้าปากดิ อร่อยไหม
อร่อยมาก อยากดูต้มยำ
ยำ เดี๋ยวชิมหน่อยดิ
แซ่บมาก ต้มยำแซ่บมาก
อร่อย อร่อย กินก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลมนะครับเหมือนจะเข้าไปไม่ได้นะน่าจะปิดปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ใช่ ก็ปิดปรับปรุงนะครับ สะพานพัง แล้วก็ยืนถ่ายตรงนี้ สะพานพัง ไปถ่ายตรงนี้ใกล้ใกล้ใกล้ที่สุด
น้ำมันแรงนะ
แรง เห็นไหมเนาะ ก็ได้แค่นี้
ใช่ ยังจะปิวเลยอ่ะ
ลมแรงมาก
ใช่ เอาโดรนขึ้นก็ไม่ได้อ่ะลมแรง
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ก็ว่าจะเอาโดรนขึ้นหน่อยเลย
ลมแรงมาก
เดี๋ยวแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่หมายต่อไป ไปจ้า
ไปค่ะ
Anywhere, anytime. With just a backpack, no map in hand. Hearts our guide, we'll take a stand. Empty pockets, not much to spend. But life's a journey, let's chase the trend. No time to plan, no time to waste. Who cares if we're lost? It's all a taste. With friends by my side, ready to roam. Everywhere's a home, no need for chrome.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนูนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ตกแต่งด้วยเซรามิกสีน้ำเงินนะคะ ดูสวยแปลกตาตั้งแต่เข้าวัดมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ ว่าจะมีความสวยงดงามยังไงบ้าง ไปกันค่ะ
ไปเลย เป็นโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินนะสวยมาก เพื่อนๆที่มาเที่ยวเมืองจันทบุรีนะห้ามพลาดเลยนะครับ ห้ามพลาดที่นี่ห้ามพลาดจริงๆสวยมากครับ ลื่น บรรยากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในโอ้เห็นพระองค์สีทอง บรรยากาศเย็นสบายครับ ตรงนี้เป็นด้านหลัง ด้านติด
ใบขนุนเงินขนุนทอง
นะ ด้าน ที่ติดปากน้ำเนาะโอ้นี่น่าจะเป็นเรือไม้ตะเคียนนะป่ะเนี่ย ใช่แล้วแหละมีชุดไทย นี่นะครับโอ้ใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
น่าจะเจอในลำน้ำนี่แหละ
ข้างหน้าอยู่ข้างนู้นนะอันนี้
นี่หน้าอยู่นี่ นี่เป็น ปากแม่น้ำ เมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายน่าจะเห็นแล้วแหละ แสงสวยมาก หลวงพ่อโสธร
เมื่อกี้เราเลาะเขานู่นนะมา
เนี่ยมาตามเขา
GPS พาไปอ่ะ
GPS พามาไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พาไปไหนก็ไม่รู้
ไปดีกว่าไป
ไป
มา
ปิดเลย
สำหรับที่นี้ก็คงแค่นี้ครับ วัดปากน้ำแขมหนู ก็เดี๋ยวเราจะไปที่หมายต่อไป ไปกันจ้า
ไปกัน จะบอกว่าระหว่างทางที่มานะทุกคน ระหว่างทางเข้าที่พัก หลงทุเรียนเต็มไปหมด
มันจะล้ม ลงหลงลง
จนเราอยากจะลงไปที่ลง
อุ๊ย นก
สิแล้วข้างทางเนี่ยเขาก็ขายผลไม้ขายมังคุด ขายมังคุดอะไรนะมีแต่ลงทุเรียนเต็มไปหมดเลยอะ ละลานตามากกับการเห็นทุเรียนเยอะมาก นี่ก็ทุเรียนด้วยเนี่ย
คือเงาะอุ้ยเงาะ
ทุเรียนเงาะ เต็มเลย ตลอดสองข้างทาง ฝนเพิ่งหยุดหรือเปล่า
With just a backpack, no map in hand. Hearts our guide, we'll take a stand. Empty pockets, not much to spend. But life's a journey, let's chase the trend. No time to plan, no time to waste. Who cares if we're lost? It's all a taste. With friends by my side, ready to roam. Everywhere's a home, no need for chrome. Anywhere, anytime. Who cares when we'll arrive? On a bike or on foot, we'll keep the dream alive. Life won't wait, don't overthink or fret. As long as we laugh, we've got no regrets. Anywhere, anytime, who cares when we'll arrive? On a bike or on foot, we'll keep the dream alive.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่พักของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือ บ้านต้นน้ำจันทร์โฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยว มิจะพาไปดูบริเวณรอบๆในที่พักก่อน ส่วนห้องพักเดี๋ยวไว้ดูทีหลังนะ
อืมเมื่อกี้
พอนุ้ยได้ยินเสียงน้ำตก
เออเห็น
อยากไปมาก เดี๋ยวมันจะเข้าไปกว่านี้แล้วเดี๋ยวยุงจะเยอะ
ใช่ใช่ไปไป
ไปก่อนค่ะไป
นี่เป็นบ้านพักหมดเลยเนาะ ซ้ายขวาทางนี้ก็ใช่ครับนี่มีหลังน้อยๆน้ำตกอยู่ตรงนี้ครับเล่นน้ำได้นะ หลังนี้ก็ใช่นะนี่ไม่รู้สำหรับกี่คนนะหลังใหญ่นะ
ข้ามสะพาน
นี่เขาเปิดไฟแล้ว
ข้ามสะพานเนี่ย
ใช่ ครับ ได้ได้
ฝากไปวางให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้านซ้ายมือก็เป็น บ้านพักนะที่นี่เขามีทั้งหลังเล็กหลังใหญ่นะครับเยอะแยะไปหมดเลย นี่เพื่อนๆดูครับ
ไม่ค่ะที่เราพักอ่ะมันสำหรับสองคนมันก็จะเป็นห้อง
เป็นห้อง
แต่ถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่มันก็สำหรับหลายคนแล้วก็มีห้องแยก
นี่
โอ้ยตรงนั้นก็สวยตรงนั้นใช่ของเราไหมอ่ะใช่แหละ
ใช่มั้ง
ใช่เพราะเมื่อกี้พี่เขาเดินมาจากตรงเนี้ย
ครับ น้ำเยอะนะเนี่ย
เอาจริงๆอยากเล่นน้ำนะแต่จะบอกว่าอากาศมันเย็นมากตอนเนี้ย
หนาว รู้สึกว่าน้ำแรงนะ นี่น้ำตกนี่มาจาก น้ำมาจากน้ำตกเขาบรรจบ วัดเขาบรรจบอยู่ข้างบนเดี๋ยวตอนเช้าค่อยเราค่อยขึ้นไป
ใช่ ตอนนี้มัน5:30แล้ว
5:30แล้ว ยุงเริ่มมาแล้ว
ใช่ยุงเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปเดิน
ไปเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศ ตรงนั้นก็ลงได้นะ
ใช่ตรงนี้ก็ลงได้เนี่ยตรงนี้เดิน
ก็นั่นแหละตรงนั้นอะมันจะลงง่ายกว่า
แต่ตอนนี้น่ากลัวเหมือนกันนะน้ำมันค่อนข้างลึกนะ
น้ำมันแรง
น้ำมันแรง
น้ำมันแรงเหมือนกันนะคะแล้วดูเหมือนจะลึกด้วย
แรง ช่วงนี้หน้าฝน
ถ่ายรูปตรงนี้
ครับ ตรงสะพานไหม โอ้ไปดูตรงโค้งน้ำได้ไหม ไหนก็มาแล้วเดี๋ยวไป
ไปทางโน้นทางนี้ก็ได้
อ๋อไปลอดนู้นเนี่ยไป เอาตรงนี้ก่อนไหม
ตรงนี้เราลงเล่นได้นะ
ได้
แต่มันใส่ขายาวอ่ะ
นั่ง
หมายถึงลงไปถ่ายรูปอ่ะ เปียกนั่งนานไม่ได้
ทีนี้มาดูคุ้งน้ำ นี่ชื่อว่า บ้านทุเรียนนะครับโอ้โหหลังนี้ มีกี่ชั้นเนี่ย
เราเริ่มเพิ่มเลย
3 ชั้นนะ
น่าจะสักสามเป็นหมู่คณะสัก30 20 30นะ
เยอะมาก ดูโต๊ะนั่งข้างล่างเต็มเลย หลังนั้นอีก แต่นั้นก็นะ
เป็นบ้านไม้ด้วยนะ
บ้านไม้
ว่าอากาศดีตรงนี้ลงได้ตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่าตรงนั้น
ตรงนั้นน้ำแรงนะ โอ้นี่ มีทางลงนี้เลย ก็แรงอยู่ดีอ่ะ
ไม่ไปนั่งตรง ร้านเล่นน้ำที่ร้านขายตรงนี้
ได้ เอาลงไปเล่นก่อน เปียกไปแน่นะตูด ใส่หนีบต้นระวังหลุดนะ เปียกต้นอ่ะ
ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ น้ำก็กระเด็นแรงเหมือนกันนะ น้ำเย็นมาก
เย็นน่ะ ไม่ เอาเลย ไม่รู้ได้มั้งว่าเนี่ย ไป
ไป
เราไปดูอาหารเย็นกันดูห้องพักกัน
ห้องพักกัน เรามาดูห้องพักกันค่ะทุกคน เราอยู่ที่นี่นะคะ เราไม่ใช่ว่าเราอยู่ที่นี่ บ้านเขาจะมีหลายๆชื่อนะ ของเราจะเป็น บ้านผลไม้รวมนะคะ มันจะเป็นห้องเป็นห้องนะตรงนี้ มันก็เป็นหลังนั่นแหละ หลังใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องค่ะ บรรยากาศร่มรื่น มี อนุสาวรีย์ด้วย อนุสาวรีย์ เครื่องปั่นน้ำหรือปั่นไฟ นี่ค่ะ ห้องพัก จะเป็นแบบนี้ เรามาถึง เอาไหนๆก็ไหนๆละ เราตรงสำรับก่อนเลยด้วยกัน ทุเรียนทุเรียน นี่ ทุเรียนใหญ่ๆ จานใหญ่ๆหนึ่งจาน ผลไม้มีเงาะ กับมังคุดหนึ่งตะกร้านะคะ อันนี้คือข้าวหนึ่งหม้อ อันนี้สำหรับ2คนนะ เอานี้ก่อน ผัดเส้นจันทร์ ที่เป็นชื่อ <laughs> ที่ขึ้นชื่อของจันทบุรีนะคะ นุ้ยก็ยังไม่เคยกินนะ เอาจริงๆนุ้ยจะบอกเลยว่า นุ้ยมาจันทบุรีนี่คือครั้งแรก โอ้โห เมื่อกี้ไป2อย่าง อันนี้ อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนกินเนาะให้ดู อันนี้ น่าจะหมู ชมวง ใบชมวงอะไรนั่นหรือเปล่าอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็น้ำพริกกะปิผัก โอ้โห นี่คือกับข้าว2คนนะคะ ค่าเสียหายคนละ800แล้วนี่เขาเตรียมให้ก็คือมีน้ำ มีแก้ว มีทิชชู่ มีถ้วย มี อ๋อ กระติกเปล่าไม่มีน้ำแข็งให้นะ <laughs> กระติกเปล่าไม่มี แต่จะบอกว่าที่นี่เขาไม่มีสบู่ ไม่มีแปรงสีฟัน ไม่มียาสีฟัน ไม่มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ หัวละ800เปิดเข้ามาในห้อง จะเป็นแบบนี้ เขาต้องรีบเข้าแล้วรีบปิด เพราะเรามา ยุงมันเยอะ นี่ค่ะ มีตู้เย็นน้อยให้1ตู้ ตู้เย็นน้อย1ตู้ มีแอร์ มีทีว
นี่ไงตามมาแล้วเนี่ยคุณ
ี ใช่ มีผ้าห่ม นี่คือห้อง นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ชักโครกนะทุกคน มันไม่ใช่ชักโครก มันเป็นแบบนี้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ ก็ประมาณนี้ นี่คือห้องพักของเราในคืนนี้นะคะ บ้านต้นน้ำจันทร์โฮมสเตย์ จะบอกว่า ลูกบิดประตูห้องเขา บิดซ้ายบิดขวา บิดหน้าบิดหลัง นี่คือนั่งหน้าห้อง บรรยากาศ รอบๆ เขามีเตาปิ้งย่างมีอะไรให้นะคะ แต่เราไม่ได้ทำเนาะเรามากันแค่2คน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
Just take my hand. Anywhere, anytime, who cares when we'll arrive? On a bike or on foot, we'll keep the dream alive. Ooh. No money, no time, but a dream so grand. Anywhere, anytime, just take my hand.